งั้นเราจะเริ่มจากก้องก่อน วี สอง
เบย
พี่ก้องเหรอ
เออ มา พร้อม ออกไปเลย ใครพร้อม
เรียงวีไปเลย
นี่ครับ ก็พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้อง
วิธีพูดสีหน้าแววตาท่าเต้นอารมณ์ เล่นได้เลย
โอ้โหร้องเพลงผมไหม ไม่น่าเลยครูแล้วก็เต้นพี่ก้องชอบ เนี่ยน้อง พี่ว่าต้องคิดถึงตัวเองนะ อย่าไปคิดถึงคนอื่นเราต้องรักตัวเองให้มากๆครับแค่นี้ครับ
อ่าโอเค ตบมือให้เพื่อนด้วย
จำ จำพี่ก้องไม่ค่อยได้พี่ก้องชอบพูดว่าเงอ
ฮะ
คุณพ่อเป็นพ่อลูกกันอะ
ต่อไป
มาดิ
ใครอะ
เตียงมันเลอะไอ้ทีละคน
ใครมีแง่มุมอะไรต่างๆได้หมดนะลูก
ถ้ามัน ถ้าเกิดว่ามันซ้ำไม่ได้ใช่ไหมคะครู
ซ้ำก็ได้เราอาจจะทำได้ดีกว่า
โอเค ที่เราเห็นบ่อยๆใช่ไหม
เออ เอาในมุมของเรา
ไอ้ท่านี้มีทุกคน
ไปประจำ
ครูจะดูว่าใครเหมือนก้องมากกว่ากัน จังหวะการลงเท้าน้ำหนัก การก้าวขา <laughs>
เออพี่ก้อง เฮ้ยพี่ว่านะ เมื่อคืนเว้ย
รู้อยู่
พี่อ่าน พระคัมภีร์แล้วพี่แบบสับสนมากอ่ะพี่เลยแบบถาม ว่า พระเจ้าอยากจะบอกอะไรกับลูกลูก
ไปต่อไป
นู่นนี่เว้ยพี่ก็เปิดไปเจอหน้านี้ แล้วก็อ่านให้ฟังค่ะ
มีอะไรอีกไหม
ก้องเหรอ สมับ สมับสมับชอบ สมับชอบ
โอเค
ค่ะ ให้พี่ไปก่อนดิ
อ่ะ เอาไปก่อนเหรอ
ไปเลย
ฮะ
แม่
นึกถึงหน้าเขาแล้วมันจะมา
ใช่คิดท่านี้เหมือนกันเลย
คือแบบ แค กับพี่ว่านะ ไม่ดีไม่ดี รักเมียต้องบูชาเมียก่อนได้เสียต้องหมดเป็นแสน เมื่อใดได้ใส่ ลำพัง
ตัวอะไร
ดังนี้ รักมาช่วยเอาความเหงา ใจ พี่ก้องเปลี่ยนหน้าสิ โกรธ เอ้ยยิ้ม ยิ้มกว้าง กว้างกว่านี้อีก กว้าง พี่ก้องยิ้มได้หน้าเดียวค่ะ
โอเค
โอ้
บายบาย
ทำไว้พอดีเลย
ไม่รู้แง่มุมแต่ละคนไม่เหมือนกันลองดูใครทำให้ครูรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยก้อง ก็ได้คะแนนไปตามนั้นอ่ะต่อไป ไอซ์กับไบรท์ใครจะออก
เดี๋ยวก่อนดิ ไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
พอละ
เปิดที่ท่านี้ท่ามาตรฐาน
เปิดท่านี้ทุกคน เปิดท่านี้ทุกคนต้องมีท่านี้
เค คือพี่มั่นใจว่าพี่ตัวสูงโอเคปะ โอเคปะ คือพี่คงได้ที่หนึ่งอะโอเคปะ ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมี ค่ะ
โอเค
เฮ้ยเขาดูอยู่เขาควรจะดีใจหรือเสียใจเนี่ย
โอ้ย
เบย
อะไร
แต่ว่ามาแล้ว
เบย
รักเมียหัวขี้เมาอร่อยแม่เงาตัวเราเสียเมีย เออ อะไรวะ
หมดยัง มีท่าพูดมีคำพูดอะไรที่เขาเคยพูดกับเราไหมมีอีกไหม
มันว่า เคยเห็นรูปถ่ายครับแบบ กับพี่เคครับทำแบบ
เบย
แบบ
ครับ